เราจะสัมผัสสารตะกั่วได้ที่ไหนบ้าง สวัสดีเด็กๆ ใครอยากมี ไอ คิว ดีบ้าง วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับปีศาจตะกั่วที่คอยทำร้ายระดับสติปัญญากับร่างกายของเด็กๆกันนะครับ เอ๊ะ สงสัยกันไหมล่ะครับ ว่าเราสัมผัสสารตะกั่วได้จากที่ไหนบ้าง ไปดูกันครับ ตะกั่วเป็นโลหะอ่อนเหนียว มีสีเงินอมเทาหรือแกมน้ำเงิน หลอมได้ง่าย ทนการกัดกร่อนได้ดี อุตสาหกรรมที่นิยมนำสารตะกั่วมาใช้ประโยชน์ เช่น โรงงานแบตเตอรี่ โรงงานหลอมตะกั่ว ร้านคัดแยกขยะอิเล็กทรอนิกส์ ร้านซ่อมหม้อน้ำรถยนต์ ร้านซ่อมยานยนต์ทั่วไป ช่างบัดกรี เป็นต้น เด็กๆ เห็นไหมครับว่าสารตะกั่วมีปนเปื้อนทั้งในน้ำ ในดิน และยังฟุ้งกระจายลอยในอากาศ ทำให้ฝุ่นตะกั่วฟุ้งเข้ามาในอาคารบ้านเรือนของเรา ซึ่งเด็กๆชอบคลานเล่นตามพื้น และชอบหยิบจับสิ่งของเข้าปาก ทำให้มีโอกาสที่สัมผัสสารตะกั่วที่ปนเปื้อนอยู่ตามร่างกายได้นะครับ ส่วนในบ้านเด็กๆอาจสัมผัสสารตะกั่วเพราะมีคนในบ้านทำงานเกี่ยวกับสารตะกั่ว เก็บแบตเตอรี่เสื่อมไว้ในบ้าน การทาสีน้ำมันภายนอกและภายในอาคาร รวมถึงการนำตะกั่วมาทำงานที่บ้าน เช่น การทำตะกั่วถ่วงน้ำหนัก และที่โรงเรียนก็พบสารตะกั่วได้จากเครื่องเล่นในสนามเด็กเล่น ฝุ่นในอาคารเรียน หรือรั้วที่ทาสีน้ำมัน การสัมผัสสารตะกั่วที่มาจากดินและอากาศ ซึ่งปนเปื้อนตามผนังห้องเรียน ประตู หน้าต่าง พื้น ที่นอน โต๊ะ ตู้ เบาะยาง และตามอุปกรณ์ของเล่นเด็ก และตู้กดน้ำดื่มที่ใช้ตะกั่วในการบัดกรี เห็นไหมล่ะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน สารตะกั่วก็อยู่รอบๆตัวเรา และพร้อมที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราได้ตลอดเวลา เด็กฉลาดปลอดภัย ห่างไกลสารตะกั่ว ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข สายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง